ก็สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วสำหรับเว็บโนเวลนะครับนิยายเรื่องนี้เป็นนิยายที่แฟนคลับได้แต่งขึ้นมานะครับไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับผู้แต่งต้นฉบับเลยนะครับเพราะงั้นเพื่อนๆจะเอาไปปนกันไม่ได้นะครับ
หลังจากที่ฟิลได้ชวนริมุรุไปพูดคุยกันต่อที่ห้องทำงาน ฟิลจึงได้เดินนำทางให้กับพวกริมุรุ ริมุรุที่ไม่ได้โดนเกาะแกะแล้วจะได้ลุกขึ้นยืนแล้วเดินตามฟิลไป ดิอาโบและเทโทรซ่าก็เดินประกบข้าง เหมือนทำอยู่เป็นประจำ ส่วนพวกเอเลนนั้นก็กำลังจะพยายามปลีกตัวออกมาอย่างเงียบๆ โดยที่มีเหงื่อไหลเต็มใบหน้า แต่ไม่ทันอะไรเสียงหนึ่งก็ได้ทำให้พวกเขาต้องฝันสลาย นี่พวกนายน่ะ จะหนีไปไหนหรอ พวกนายเองก็ต้องโดนตำหนิด้วยแล้ว ฟิลคุงได้ส่งรอยยิ้มที่แฝงความอาฆาตไปให้กับพวกคาบาน แล้วได้บอกให้พวกเขาตามมาด้วย ด้วยเหตุนั้นพวกเขาทั้งสามคนจึงได้ก้มหน้าก้มหน้าและเหยตามมาด้วยอย่างหมดหวัง ช่างน่าสงสารเสียจริง เมื่อได้มาถึงห้องทำงานของฟิลแล้วริมุรุได้เปลี่ยนเป็นร่างกายของสไลม์และนั่งอยู่บนโซฟาที่ทาง guild master ได้เตรียมเอาไว้ให้ ฟิลได้พูดขึ้นมาว่าคุณริมุรุจริงๆด้วย พอได้ใช้ร่างกายของมนุษย์ที่ไม่ใช่เด็กสาวแล้ว ก็แทบจะจำไม่ได้เลยนะครับ ฟิลได้เอ่ยออกมาแบบนั้น เขาได้วางแก้วชาเอาไว้ตรงหน้าของริมุรุและริมุรุก็ตอบว่า ก็นะ ฉันต้องปลอมตัวนี่นา ข่าวลือของเทมเพสที่เพิ่งจะถือกำเนิดขึ้นมาใหม่ทำให้อาจมีใบหน้าของฉันได้กระจายออกมาบ้างแล้ว ถ้าโดนจับได้ก็ลำบากนั่นแหละ แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ได้นำบัตรนักผจญภัยมาแล้วนี่ น่าจะไม่เป็นอะไรหรอก พอได้ยินคำกล่าวของริมุรุฟิลเองก็พูดอีกว่า ก็นะครับ ปกติแล้ว การทดสอบนักผจญภัยระดับ rank B guild master อย่างผมจะต้องเป็นคนทดสอบเอง ผมใช้เส้นสายทำบัตรนักผจญภัยให้เลยก็ยังได้นะครับ ฟิลได้อธิบายออกมาแบบนั้น แล้วได้หันไปคอมเมนต์ใส่พวกคาบาน อย่างกับว่าพวกคาบานจะรู้เรื่องนี้อยู่แล้ว แต่กลับไม่ให้ริมุรุรู้ แต่ถึงอย่างนั้นริมุรุเขาก็รู้สึกสงสารพวกเอเลนจึงได้พูดออกมาว่าน่านะมันก็สนุกดีอยู่หรอก ฝากทำบัตรนักผจญภัยให้ดิอาโบกับเทตราซ่าหน่อยสิกลัวว่าถ้าหากให้พวกเขาไปต่อสู้ตึกบ้านเรือนก็อาจจะหายไปเลยเป็นแถบๆหลังจากที่ริมุรุได้กล่าวแบบนั้นฟิลก็พูดออกมาว่าหายไปทั้งแถบเลยครับทำไมผมรู้สึกแปลกๆว่านั่นมันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นหลังจากพูดคุยข้อตกลงกันได้ไม่นานก็ได้ผลสรุป ริมุรุจากความสามารถของเขาในการโค่นล้มปีศาจขั้นต่ำในการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียว ก็ทำให้ก้าวกระโดดขึ้นไปสู่เป็นนักผจญภัยระดับ rank B บวกได้เลยทีเดียว ส่วนอีกสองคนปีศาจทั้งสองคนนั้นก็ทำได้เช่นกัน ในตอนแรกตัวฟิลเองก็จะให้พวกเขาเป็น rank B บวกอยู่เหมือนกันกับริมุรุแต่ว่าดิอาโบก็ตอบออกมาว่า <laughs> ตัวข้านั้นก็ยังไม่สามารถเทียบเคียงกับการโจมตีอันงดงามของท่านริมุรุได้หรอกขอรับ และจะไม่มีวันนั้นด้วย การที่ข้าจะตีตัวเสมอยศกับนายท่านนั้น มันมิอาจให้อภัยได้ ดิอาโบเขาได้พูดออกมาด้วยท่าทีที่โอเวอร์ แบบเกินจริงตามนิสัยของเขา แต่กี่ปีก็ไม่ชินกับนิสัยแบบนี้สักที เหมือนว่าเวลาก็จะไม่สามารถแก้นิสัยของเจ้าหมอนี่ได้ เป็นไปตามบุญตามกรรมแท้ๆตัวของริมุรุเขาก็คิดแบบนั้น และจากนั้นฟิลก็ตอบว่าเหรอครับ งั้นพวกคุณก็เป็น rank B ปกติได้นะครับ ฟิลเขาได้พูดออกมาเช่นนั้นสำหรับริมุรุแล้วข้อเสนอนั้นก็นับว่าดี แต่เหมือนว่าอีกสองตนก็จะไม่ได้คิดแบบนั้น เทสทราซาจึงได้กระแดะเหรียญด้วยความสบถใจแบบไม่พอใจออกมา แล้วเดินไปอยู่ตรงหน้าของฟิล ดวงตาสีแดงฉานที่สูงส่งได้จับจ้องไปที่มนุษย์ เป็นเพียงแค่สิ่งที่ต่ำต้อยกว่าอยู่ตรงหน้าของฟิล เธอได้เค้นเสียงหัวเราะอยู่ในลำคอของเธอและเริ่มพูดออกมาว่า เข้าใจอะไรยากจังเลยนะเจ้าขา มนุษย์เนี่ย เข้าใจยากตรงไหนกัน ว่าพวกข้านั้นไม่อยากจะมียศที่เสมอกับนายท่าน หากว่านายท่านเป็น rank B บวก แล้วพวกข้าเป็น rank B แบบนั้น มันต่างกันตรงไหนล่ะเจ้าขา มันเป็นน้ำเสียงที่เย้ยยวน แต่ในขณะเดียวกัน มันก็โหดร้าย เสียงที่โหดร้ายได้เอ่ยออกมาจากหญิงสาวผู้สูงศักดิ์ที่อยู่ในชุดรัดรูปทางการทหาร และฟิลได้กล่าวออกมาว่าครับ เข้าใจแล้วครับ งั้นก็เป็น rank C สินะครับ ผมจะทำให้นะครับ ฟิลได้ตอบกับคำขอของเทสทราซาด้วยอาการเสียงหลงจากความหวาดกลัว การโดนเทสทราซาข่มขู่นั้นก็เป็นเรื่องที่อันตราย ริมุรุเขาก็คิดว่าควรจะเข้าไปห้ามหรือเปล่านะ หลังจากนั้นเทสทราซาได้พูดออกมาว่า เหมือนว่าจะไม่ได้เข้าใจสินะเจ้าขา ข้าหมายถึงยศที่ต่ำกว่าเจ้าค่ะ ตัวข้าผู้ต่ำต้อย หากเทียบกับนายท่านริมุรุแล้ว ตัวข้าขอเป็นเพียงแค่นักผจญภัย rank E ก็เพียงพอแล้วเจ้าค่ะ เทสทราซาเธอเป็นคนที่เอาแต่ใจจริงๆ หลังจากได้ฟังคำเอาแต่ใจของเธอแล้ว ฟิลก็ตอบว่าครับครับครับเข้าใจแล้วครับ ช่วยออกไปก่อนครับ ฟิลเขาได้ตะโกนออกมาอย่างจำใจ ส่วนเทสทราซาที่ได้ในสิ่งที่ต้องการแล้ว เธอเองก็ยอมถอยออกมา ดีอาโบจะได้ชูมือรอ ส่วนเทสทราซาก็แปะไปที่มือของดีอาโบ อย่างกับว่าทุกอย่างเป็นไปตามแผนการ เมื่อได้เห็นท่าทีแบบนั้นแล้วริมุรุได้คิดในใจว่า เจ้าสองคนนี้ไปนัดแนะกันมาอย่างนั้นเหรอเนี่ย และเป็นแบบนั้นเองพวกเขาก็ได้กลายเป็นนักผจญภัยแบบเต็มตัวแล้ว เป็นปาร์ตี้นักผจญภัยที่มี rank B บวก1คน ก็คือตัวของริมุรุเอง และ rank E อีก2คน ฟิลได้บอกว่าแบบนี้มันแปลก เพราะว่าปกติแล้ว ปาร์ตี้จะเป็นนักผจญภัยที่มี rank ที่ใกล้เคียงกัน แต่ก็ช่างมันเถอะ หลังจากนั้นฟิลได้พูดอีกว่า คือว่านะครับ แบบว่าจะน่าอายไปหน่อย แต่ว่าพอราชาของพวกเราได้รู้ว่าท่านริมุรุได้ผ่านทางมา ก็ได้จัดการประชุมลับสุดยอดในทันที ท่านอยากจะทราบว่าท่านริมุรุจะสามารถไปพูดคุยได้ด้วยได้หรือเปล่าครับ ผมรู้ว่าท่านจะเร่งรีบไปอาณาจักรอินกาเซีย แต่ว่าหากพอจะมีเวลา ฟิลก็ยังพูดไม่จบริมุรุได้กล่าวออกมาว่าได้สิฉันก็ไม่ได้รีบอะไรขนาดนั้นก็จริงแต่ว่าก็อย่าให้ช้ามากนะสำหรับริมุรุแล้วเขาก็ไม่อยากที่จะต้องรออะไรและฟิลก็ตอบว่าครับ ถ้าเป็นอีก3วันหลังจากนี้จะดีมากเลยครับผลที่ได้จากการพูดคุยกันในวันนี้ก็คือจะต้องไปพบกับรัฐมนตรีคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ของฟิลเขาเป็นขุนนางระดับล่างของเบอร์มุนเขามีชื่อว่าเบลยาร์ดเป็นขุนนางยศบารอนและต่อจากนี้อีก2วันจะต้องเข้าไปพบกับกษัตริย์แห่งเบอร์มุนต่อเพื่อเจรจาและทำสนธิสัญญาสันติภาพร่วมกันวันต่อมาฟิลได้พาริมุรุและพวกพ้องมาที่บ้านพักของรัฐมนตรีเบลยาร์ดเป็นสถานที่ที่หรูหราเหมือนกับว่าเป็นที่พักของขุนนางทั่วๆไปที่พวกเขามีกันบารอนเบลยาร์ดเป็นรัฐมนตรีของเบอร์มุนและเป็นขุนนางเป็นชายวัยกลางคนที่มีผมสีทองแต่งกายฟุ่มเฟือยสมกับฐานะหลังจากได้เห็นริมุรุแล้วเจ้าบ้านได้พูดออกมาว่า ท่านก็ควรจะเป็นผู้ปกครองของเหล่าอสูรท่านริมุรุเซนะครับดูต่างจากที่ฟิลได้เคยบรรยายให้ฟังมากเลยนะครับเห็นเขาเคยบอกว่ารูปร่างภายนอกดูเหมือนกับเด็กสาวแต่ว่าไปแล้วหมอนั่นก็อาจจะมีปัญหาทางสายตาหรือเปล่านะ หลังจากที่เบลหยาดเพื่อนสนิทได้กล่าวแบบนั้นฟิลจึงได้ตะโกนขึ้นมาว่าเฮ้ยฉันไม่ได้อธิบายผิดสักหน่อยคือว่านะในตอนนี้ท่านริมุรุก็กำลังพยายามกลมกลืนและซึมซับวิถีชีวิตของมนุษย์อยู่เพื่อจะให้ได้เข้าใจและเป็นมิตรกับมนุษย์ได้มากขึ้นยังไงล่ะฟิลคุงที่เป็นหัวข้อสนทนานั้นได้โผงขึ้นมาในทันทีพร้อมด้วยเหตุผลที่ได้นัดแนะกันมาเอาไว้ล่วงหน้าเพื่อให้ริมุรุดูดียิ่งขึ้นเวลาอยู่ต่อหน้าขุนนางแล้วอะไรก็ต้องเป๊ะไปหมดในตอนนี้ก็เหมือนกันหลังจากนั้นเบลหยาได้พูดออกมาอีกว่าข้าต้องขอโทษจริงๆนะครับที่เสียมารยาทต่อหน้าท่านริมุรุพอเพื่อนผู้ไม่ได้ใส่ใจในรายละเอียดไม่ได้บอกเอาไว้ล่วงหน้าตัวข้าจึงได้เอ่ยออกมาอย่างไม่ได้ตั้งใจ แนวความคิดของท่านนั้นช่างลึกล้ำสมกับเป็นผู้ปกครองเบลหยาดได้ถอยหลังออกไปแล้วโน้มตัวลงเพื่อขอโทษริมุรุมันเป็นความเข้าใจผิดที่เกิดขึ้นเพราะว่าฟิลไม่ได้ยอมบอกเขาเอาไว้ล่วงหน้าสินะงั้นก็บอกว่าเป็นความผิดของฟิลไม่ได้สินะริมุรุก็ได้คิดแบบนั้นอยู่ภายในใจแล้วได้พยักหน้าให้กับตนเอง ก่อนที่จะต้องเข้าพบกับราชาในวันมะรืนริมุรุจำเป็นที่จะต้องเก็บตกเรื่องที่สำคัญที่จะต้องพูดคุยกันเสียก่อนเพื่อให้สามารถสรุปสาระสำคัญในการทำสนธิสัญญากับราชาแห่งเบอร์มุนได้ เบลหยาได้ยื่นเอกสารปึกหนึ่งมาให้กับริมุรุได้อ่านวิเคราะห์แน่นอนว่าคนที่วิเคราะห์ไม่ใช่ริมุรุแต่เป็นอาจารย์ราฟาเอลต่างหากหลังจากนั้นราฟาเอลก็ตอบออกมาว่ารับทราบแล้วค่ะเคยงานจิปาถะแบบนี้อาจารย์ราฟาเอลก็สามารถช่วยได้จริงๆเงื่อนไขเริ่มด้วยการว่าระหว่างประเทศว่าด้วยมาตรการความปลอดภัยของเบอร์มุนนั้นว่าจะต้องรับจ้างนักผจญภัยมาช่วยเดินตรวจตาภายในเมืองหากว่าริมุรุสามารถควบคุมความสงบเรียบร้อยของพื้นป่าได้ ความอันตรายของพื้นป่าก็จะลดลง การว่าจ้างนักผจญภัยก็จะลดลงด้วยทำให้เงินนี้ที่จะต้องใช้ไปก็จะลดลงไปจำนวนมหาศาลด้วย ในทางกลับกันทางเบอร์มุนที่เป็นศูนย์กลางของข้อมูลก็จะช่วยส่งเสริมความน่าเชื่อถือของเทมเพสให้ นอกจากนั้นจะช่วยโฆษณาสินค้าของเทมเพสให้โดยที่ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมใดๆทั้งสิ้น แบบนั้นริมุรุเขาก็จะใช้จังหวะนี้ ในการโฆษณาฟูลโพชั่นอย่างทั่วถึงเลยล่ะ เงื่อนไขต่อไปก็คือเรื่องของความปลอดภัยระหว่างประเทศ หรือก็คือเมื่อได้เกิดสถานการณ์ฉุกเฉินขึ้นมาแล้วก็ ทางเบอร์มุนก็จะส่งความช่วยเหลือมามากเท่าที่สุดเท่าที่จะทำได้ และในทางกลับกัน ทางเทมเพสก็จะให้ความช่วยเหลือแก่เบอร์มุนเมื่อจำเป็นอยู่เหมือนกัน เสียเปรียบอย่างชัดเจนเลยทีเดียว ภัยร้ายที่เหมือนจะคุกคามเทมเพสที่อยู่ในตอนนี้ เป็นตัวตนระดับจอมมารแม้ว่าจะเป็นพวกออกลอดหรือว่าคาลิบดิสไหนจะตัวการที่น่าจะอยู่เบื้องหลังอย่างจอมมารเคแมนอีก อาณาจักรมนุษย์เล็กๆไม่สามารถช่วยรับมือกับภัยพิบัติพวกนั้นได้แน่ๆ แต่ว่าจะทำกับอาณาจักรไหนมันก็คงจะไม่ต่างกันหรอก ข้อตกลงการเดินทางระหว่างประเทศในตอนนี้ การสร้างถนนระหว่างเทมเพสกับเบอร์มุนได้เริ่มก่อตัวขึ้นแล้ว โดยเริ่มวางอิฐถนนมาจากเทมเพส เงื่อนไขสัญญาที่ว่าด้วยการที่มนุษย์จะสามารถเดินทางเข้ามาเทมเพสได้ และอสูรเองก็จะสามารถมาเยี่ยมชมเบอร์มุนได้เช่นกัน แบบนี้จะเปิดโลกใบใหม่ทั้งการค้า การทำการค้าระหว่างมนุษย์กับอสูรที่ดูเหมือนว่าจะกลายเป็นเรื่องที่แปลกใหม่ภายในโลกแห่งนี้ การค้าขายระหว่างมนุษย์กับอสูรไม่เคยมีมาก่อน ดังนั้นการค้าขายระหว่างเทมเพสกับเบอร์มุนจึงจะเป็นตัวอย่างที่ดี ยังคงมีขอบเขตระหว่างเผ่าพันธุ์อยู่จริงๆสินะ แปลว่าก็ยังไม่เคยมีใครเคลียร์บททดสอบได้เลยจริงๆสินะ เห็นทีจะต้องลงมือด้วยตนเองแล้วละมั้งเนี่ย จะจูนหรือว่าลูดาล่าหรือลูเมนัสก็ฝากฝังเอาไว้ให้ไม่ได้สักคนเลย คิดแล้วก็น่าเศร้า การตกลงกับเบลยาได้จบลงแล้ว การเจรจานั้นพวกริมุรุต่างก็ได้ผลประโยชน์ร่วมกันทั้งคู่ นั่นเป็นเรื่องที่แสนจะน่าพึงพอใจ ในวันเมื่อลืนนี้จะต้องไปพบกับราชาของเบอร์มุนเป็นรายต่อไป ก่อนที่ริมุรุเขาจะเดินออกจากคฤหาสน์ของเบลยาร์ดเขาก็ถูกทักขึ้นมาเสียก่อนเกี่ยวกับการแต่งตัวของดีอาโบและเทสทรซารวมถึงตัวของริมุรุเองด้วย เขาได้บอกว่าการแต่งตัวแบบนั้นต่อหน้าต่อตาพระราชาก็อาจจะเป็นการเสียมารยาทริมุรุได้หันไปมองการแต่งตัวของพวกพ้องดีอาโบที่เป็นชุดพ่อบ้าน การเข้าไปในพระราชวังที่เป็นที่พักของชนชั้นสูง อย่างกษัตริย์ การที่จะให้พ่อบ้านที่ไม่ใช่คนในอยู่แล้วได้เข้าไป ก็ไม่สมควร ถึงตามความเป็นจริงแล้วดีอาโบจะแต่งตัวเป็นพ่อบ้าน ไปตามคอนเซปต์ก็เถอะ เพราะในความเป็นจริงแล้วเขาก็คือมือขวาผู้ไว้ใจได้ ยศในโลกแห่งปีศาจก็คือเจ็ดเสาหลักแห่งจุดเริ่มต้นของปีศาจ เป็นยศเทียบเท่ากับผู้ปกครอง ส่วนเทสทรซ่านั้นก็ยังแต่งตัวเป็นชุดทางการทหารสีดำที่ริมุรุเขาตัดให้เองกับมือ เหมือนว่าเทสทรซ่าจะห่วงมันมาก และไม่อยากที่จะถอดมันออกมาเลย การแต่งตัวด้วยชุดทหารเข้าไปในพระราชวังก็อาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่า เป็นการประกาศสงครามในทางอ้อม และเป็นการข่มขู่ได้ พอได้มองดูตัวเองแล้วตัวเขาก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ แม้ว่ารูปร่างที่เขาได้เลียนแบบมาจะเป็นรูปร่างวัยรุ่นหน้าตาดี แต่ว่าการแต่งตัวนี้ก็เป็นชุดสบายๆแบบเดียวกันกับตอนที่เขาได้โดนแทงตายเลย มันสบายจนไม่สุภาพเลยทีเดียว หลังจากนั้นพวกเขาก็ถูกเบลยาร์ดได้ลากมายังร้านเสื้อผ้าพิเศษสำหรับพวกขุนนางและเชื้อพระวงศ์ ปกติแล้วสามัญชนจะไม่สามารถเข้ามาถึงที่แห่งนี้ได้ แค่ค่าเข้ามาในร้านก็กินไปคนละ1เหรียญทองแล้ว มันโคตรแพงเลย รวมแล้วก็เสียไปตั้ง3เหรียญทองฟรีๆ ถ้าคิดเป็นเงินเยนของญี่ปุ่นริมุรุเขาก็เสียไป 300,000 เยน เพียงแค่ค่าเข้าร้านนั่นเนี่ย และยังไม่รวมถึงพวกราคาชุดที่จะต้องจ่ายอีก เป็นสถานที่ที่ฟุ่มเฟือยสมกับเป็นร้านเสื้อผ้าของพวกขุนนาง ริมุรุได้เดินเข้ามาเลือกชุดให้กับพวกลูกน้อง เขาได้เลือกอยู่นานและสุดท้ายก็ได้หยิบมันออกมาอยู่2ชุด เป็นชุดสำหรับผู้ชายและผู้หญิง พอเป็นชุดที่ริมุรุได้ยื่นให้สองปีศาจก็ได้เข้ามารับด้วยรอยยิ้มที่เปี่ยมโศก แล้วได้เข้าไปในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าในทันที ไม่นานพวกเขาก็ออกมา ชุดที่ริมุรุได้เลือกให้ดีอาโบ เป็นชุดคลุมสีเทาเข้ม ปกของคอเสื้อได้ตั้งขึ้น เสื้อชั้นในก็เป็นสีดำสนิท หากได้ใส่เข้าไปคู่กับกางเกงยีนสีดำสนิทที่คู่เข้ากันแล้ว ก็นับได้ว่าเป็นชุดที่สุดยอด และแน่นอนว่าราคาของมันเองก็แพงสุดยอดเช่นกัน 3 เหรียญทอง พอได้ถามว่าอะไรที่ทำให้เสื้อผ้าชุดนี้มันแพงขึ้น พนักงานก็ได้บอกว่าเพราะเสื้อตัวนี้ทำมาจากใยของเฮลมอสผีเสื้อกลางคืนนรกที่สกัดใยออกมาได้อย่างยากลำบาก แต่ว่าใยนั้นมันก็แข็งแรงและทรงมูลค่า ใบหน้าของริมุรุก็นิ่งลงด้วยความเจ็บใจ ใยของเฮลมอสถูกใช้เป็นของปกติในเทมเพส แต่สำหรับในสถานที่แห่งนี้แล้ว มันกลับกลายเป็นของที่หายาก พอได้คิดว่าจะต้องเสียเงินไปมากขนาดนั้นกับสิ่งที่หาได้ทั่วไปในประเทศของตนเองแล้ว มันก็รู้สึกเสียดาย แต่ก็ยอมที่จะจ่ายเงินให้กับพนักงานขายแต่โดยดี ชุดและกางเกงสีดำที่ดูทรงคุณค่า แต่เมื่อได้อยู่บนตัวของดีอาโบมันกลับดูดีอย่างน่าประหลาดใจ ชุดอันน่าภาคภูมิได้เข้าคู่กับเส้นผมสีดำของดีอาโบ ภาพลักษณ์ที่ออกมาราวกับว่าเป็นขุนนางหนุ่มขุนนางหนุ่มแห่งความมืด ดวงตาสีดำที่เคยอ่อนน้อมในตอนนี้กลับส่องออร่าแห่งความยิ่งใหญ่ออกมา ดีอาโบได้กล่าวออกมาว่าคือสมกับเป็นนายท่านของข้า ชุดนี้เป็นชุดที่ท่านเลือกให้กับข้า ข้าจะเก็บเอาไว้อย่างดี เป็นของตกทอดตระกูลเลยขอรับ ดีอาโบได้พูดออกมาด้วยท่าทีที่ปลื้มปิติ ถึงจะพูดออกมาแบบนั้นก็เถอะ แต่ว่าปีศาจนั้นไม่มีเพศนี่นา นายจะมีลูกหลานได้ยังไง ถึงการแต่งตัวจะทำให้เขาดูยิ่งใหญ่ แต่ภายในก็ยังคงเป็นดีอาโบเสนา แต่พอริมุรุได้หันมามองเทสทอรซาหญิงสาวผู้สูงศักดิ์ในชุดเดรสสีเขียวอ่อน เสื้อผ้าที่ถูกลดระดับลงมาให้อยู่ในระดับที่เนินเขาสีขาวนวลสามารถมองเห็นได้ในจุดที่ไม่ได้เป็นอนาจารชุดกระโปรงยาวที่ปกคลุมมาถึงหัวเขาสีเขียวอ่อนได้ตัดกับดวงตาและริมฝีปากสีแดงดูดดังเลือด ผ้าสีเนื้อได้มัดรอบตัวของเธอและมัดเปลี่ยนปมอยู่ตรงด้านหน้าถุงมือสีขาวยาวที่มาถึงข้อศอกที่มาควบคู่กับชุดดวงตาสีแดงฉานได้มองทุกสิ่งทุกอย่างต่ำกว่าตนเองมีเพียงแค่เจ้านายเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่เธอจะคิดว่าคนผู้นั้นอยู่เหนือกว่าเธอ และหลังจากได้ตรวจสอบร่างกายของตนเองแล้วเทสลซาได้พูดออกมาว่าเป็นเกียรติของข้าผู้ต่ำต้อยยิ่งนักที่นายท่านสละเวลาอันมีค่าผู้เลือกชุดให้แก่ข้าข้าจะเก็บเอาไว้ไม่ให้ห่างจากข้างกายเลยเจ้าค่ะ รวมค่าของชุดของที่จะต้องจ่ายให้เทสลซาก็คือ5เหรียญทองเป็นราคาที่สูงจนน่าตกใจจริงๆแต่เขาคว้าเงินออกมาจ่ายอยู่ดีส่วนของริมุรุนั้นก็เป็นชุดสูทที่ดูจะธรรมดาไม่ได้มีอะไร ที่เวอร์หวาเหมือนกับอีก2คนราคาเพียงแค่10เหรียญเงินเท่านั้นเองด้วยเหตุนี้การเตรียมตัวเพื่อที่จะเข้าพบปะกับราชาของเบอร์มนก็เสร็จสิ้นแล้วเหลือก็แค่ต้องรอเวลาอีก2วันด้วยเหตุนั้นริมุรุก็ตัดสินใจว่า2วันนี้เขาจะเดินชมเมืองของเบอร์มนเพื่อเปิดหูเปิดตาเสียหน่อย แต่เอาจริงๆแล้วเขาก็เบื่อแล้วนะถ้าอยู่เฉยๆเพราะว่ามันว่าง ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้ได้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้า